สวัสดีครับทุกคนวันนี้ได้นำเสนอนะฮะ Eco Car นะฮะตัวนี้คือเจ้าตัว Nissan Almera 1.2 Esportech นะฮะปี 2019 นะฮะใหม่สุดๆไปเลยนะฮะบอดี้สวยๆเรามาดูครับโครงสร้างบอดี้สวยมากนะฮะแล้วก็สีสันนะฮะเงางามนะฮะเก็บมาให้เรียบร้อยนะฮะรถไม่มีชนหนักนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ LED นะครับสปอร์ต นี่ Sportech นะฮะปี 2019 นะฮะใหม่จัดเลยนะฮะโอ้โหมือ 2 ที่น่าใช้นะครับกระจังหน้านะฮะโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตนะครับแล้วก็นะฮะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ เรามาดูล้อของเขานะครับมาจากโรงงานนะครับล้อตัวนี้นะได้เดิมตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1.2 เครื่องเบนซินนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีชนหนักมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตชุดแต่งให้แบบนี้เลยนะครับสีสันสวยงามด้านหลังนะฮะ สวยงามไม่เคยชนหนักแน่นอนนะฮะมีสปอยเลอร์หลังนะครับให้นะครับ สติ๊กเกอร์นะฮะอยู่ตรงตามตำแหน่งนะฮะที่ควรจะอยู่นะครับตัวนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับนี่ดูไฟนะครับไม่มีแตกลายงานนะครับไฟเดิมไม่มีแตก เก็บงานให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับสีสันสวยงามสีแดงสดๆเลยนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่รถที่ประหยัดน้ำมันนะฮะแนะนำเลยนะฮะคันนี้นะครับราคาแบบผ่อนสบายๆนะครับ นี่ทุกคนฝากระโปรงหน้านะฮะไม่มีถอดนะครับ มาดูภายในกันนะฮะภายในเป็นโทนสีดำนะครับทุกคนเน้นความสปอร์ตนะฮะตัดด้วยชุดแต่งแดงนะฮะ นี่โลโก้พวงมาลัยสีแดงนะครับพวง ข้างในนะฮะสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับคอนโซลนะฮะไม่แตกลายงาแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะต้องบอกว่าช่วงล่างคันนี้ดีนะครับแน่นๆหนึบๆเลยนะครับไม่มีดังกุ๊กกุ๊กกักๆนะครับ เรามาดูเบาะด้านหลังเขาจะเป็นเบาะผ้านะฮะกำมะหยี่นะครับตัวนี้นะครับ ให้ความ เย็นสบายนะครับนุ่มนวลนะครับ ก็ สภาพสวยงามนะครับไม่ได้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอย่างที่นะฮะหลายๆคันนะครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวรถก็จะโทรมนะฮะนี่สภาพสวยงามนะฮะแผงข้างประตูก็ไม่มีริ้วรอยนะครับ สภาพพร้อมใช้มากนะฮะเครื่องวิทยุ CD เล่นได้ปกติเลยนะฮะคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 172,983 กิโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งน้อยมากนะฮะ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับคานเขาเดิมๆเลยนะฮะเครื่องยนต์นะฮะน้ำไม่ดันความไม่ไหลนะครับเครื่องนิ่งๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ เอาไปเลยนะฮะพี่ๆอยู่ที่ราคา 179,000 บาทเท่านั้นเอง 179,000 บาทนะฮะฟรีดาวไปเลยนะฮะผ่อนสบายกระเป๋านะฮะสนใจอยากดูรถนะฮะทักมาได้ตลอดเลยนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ